ตามที่เมืองพัทยาได้ดำเนินโครงการปรับปรุงสวนสาธารณะลานโพนาเกลือ โดยการปรับปรุงภูมิทัศน์จากพื้นที่เดิม ให้มีรูปแบบที่เหมาะสม เพิ่มพื้นที่สีเขียว ให้มีความสวยงาม และเป็นระเบียบเรียบร้อย ประกอบด้วยสนามเด็กเล่น ศาลาพักผ่อน ลานอเนกประสงค์ ลู่วิ่ง ลานกีฬา Extreme ลานออกกำลังกายรำไทเก๊ก พร้อมจัดทำสวนเฉลิมพระเกียรติ เพื่อให้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวนั้น ล่าสุดเมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 13 มิถุนายน นายมาโนช หนองใหญ่ รองนายกเมืองพัทยา พร้อมด้วยนายวรพจน์ พงษ์พาลี และนายชูเกียรติ หนองใหญ่ ผู้ช่วยเลขานุการนายกเมืองพัทยา ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้า ก่อนส่งมอบงานโครงการปรับปรุงสวนสาธารณะลานโพนาเกลือ โดยมีสมาชิกสภาเมืองพัทยาเขต 1 ร่วมลงพื้นที่ และมีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง พร้อมตัวแทนบริษัทผู้รับจ้าง ร่วมชี้แจงรายละเอียดการดำเนินงาน โดยนายมาโนช หนองใหญ่ รองนายกเมืองพัทยา เปิดเผยว่า สำหรับโครงการปรับปรุงสวนสาธารณะลานโพนาเกลือแห่งนี้ เมืองพัทยาได้ดำเนินการมาตั้งแต่ต้นปี ซึ่งในสัญญายังเหลือระยะเวลาอีกพอสมควร แต่ทางเมืองพัทยาได้เร่งรัดผู้รับจ้าง ให้ดำเนินการเร่งระยะเวลาให้เร็วขึ้น ในวันนี้จึงลงพื้นที่มาติดตามดูความคืบหน้าในภาพรวม เนื่องจากในปลายสัปดาห์นี้จะครบกำหนดตรวจรับงาน ซึ่งก็พบว่าเหลือแค่เก็บความเรียบร้อยอีกไม่มากนัก ซึ่งการออกแบบของสวนสาธารณะลานโพนาเกลือ จะออกแบบให้แตกต่างจากสวนสาธารณะอื่นๆของเมืองพัทยา เพื่อให้คงเอกลักษณ์ความเป็นพื้นที่โอลด์ทาวน์นาเกลือ ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ทั้งนี้ยังมีพื้นที่ที่ต้องปรับปรุงอีกเล็กน้อย คือสถานที่ที่จะให้นักท่องเที่ยวมาใช้พื้นที่ทานอาหารจำพวกปิ้งย่าง ซึ่งที่ตลาดลานโพนาเกลือแห่งนี้จะขึ้นชื่อในเรื่องของอาหารทะเลปิ้งย่าง ที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจมาเที่ยวพักผ่อนและทานอาหารทะเลกันเป็นจำนวนมาก ทางเมืองพัทยาจะปรับปรุงให้มานั่งริมชายหาดด้านขวามือ ส่วนในสวนก็จะใช้เป็นพื้นที่ออกกำลังกาย และเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของพี่น้องประชาชน ทั้งที่อยู่นาเกลือและนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชม นายมาโนชยังกล่าวอีกว่า ในส่วนของการออกแบบนั้น เมืองพัทยาจะใส่ใจในการอนุรักษ์พื้นที่ ให้คงความเป็นโอทาวนาเกลือ เพื่อเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ โดยมีการตกแต่งที่สวยงาม ประกอบไปด้วยเรือไม้ขนาดใหญ่ ตกแต่งด้วยดอกไม้อย่างสวยงาม สื่อถึงเรือประมงพื้นบ้านที่เป็นของเก่าแก่ของชาวนาเกลือ เครื่องเล่นที่ทำด้วยไม้ขัดเงาสวยงาม อีกทั้งเครื่องออกกำลังกาย และลานกีฬา Extreme อย่างไรก็ตามที่ผ่านมาในช่วงที่มีการก่อสร้างสวนสาธารณะแห่งนี้ อาจส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนในการใช้ชีวิตประจำวันไปบ้าง ที่ทำให้ไม่สามารถมาใช้สถานที่แห่งนี้ได้ แต่หลังจากการดำเนินการแล้วเสร็จ ส่งมอบงานเป็นที่เรียบร้อย เมืองพัทยาก็จะเปิดใช้งานทันที คาดว่าจะเปิดให้บริการได้ภายในปลายเดือนนี้ โดยเปิดให้บริการระหว่างเวลา 5 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาของทุกวัน พร้อมทั้งจัดกำลังเจ้าหน้าที่ทำความสะอาด และดูแลความปลอดภัยต่างๆด้วย
โครงการไปถึงไหนนะครับ
ครับสำหรับโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ ศูนย์สุขภาพบริเวณลานโพนาเกลือนะครับ ก็เราก็ได้เริ่มโครงการมาตั้งแต่ ต้นปีนะครับต้นปีแล้วนะครับและสัญญาเนี่ย ก็ยังเหลือระยะเวลาอีกพอสมควร แต่ว่าทาง ทีมงานของเมืองพัทยาเนี่ยได้เร่งรัดทาง ผู้รับเหมาเนี่ยให้ได้ กำชับเวลาให้เร็วขึ้น วันนี้ได้ก็ลงพื้นที่มาเนี่ยทราบว่าผู้รับจ้างเนี่ยก็เหลืองานแค่เก็บงานส่งงานกับให้ทางเมืองพัทยา โดยที่จะนัดตรวจรับงานกัน ปลายอาทิตย์นี้นะครับ ก็อย่างด้านหลังนะครับว่าการออกแบบของ ศูนย์สุขภาพหรือ โอทาวนาเกลือเนี่ยเราจะออกแบบให้ลักษณะเหมือนกับเป็นพื้นที่ อีกแบบหนึ่งให้แตกต่างกับพัทยา เพราะว่าพื้นที่ทางนาเกลือเนี่ยจะเป็นที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับ โดยที่เราจะออกแบบเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็เหลือที่จะต้องปรับปรุงอีกนิดนึงก็คือเรื่องสถานที่ที่จะให้นักท่องเที่ยวนะครับ ที่จะมาทานอาหารโดยใช้ลักษณะปิ้งย่างที่จะเป็น ที่กล่าวขวัญของนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากนะครับปิ้งย่างอาหารทะเลก็จะ ปรับปรุงนะครับ ปรับปรุงให้มานั่งบริเวณริมชายหาดด้านขวามือนะครับ ในสวนเนี่ยเราก็จะใช้เป็นที่ออกกำลังกาย แล้วก็เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของ พี่น้องประชาชนที่อยู่นาเกลือ แล้วก็นักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชมนะครับ
ผลการดำเนินการจนถึงปัจจุบันเนี่ยครับความพึงพอใจของเมืองพัทยากับผลงานของผู้รับจ้างเป็นอย่างไรบ้างครับ แล้วก็จะทำยังไงให้จุดนี้เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของเมืองพัทยา
ครับสำหรับ อย่างที่เห็นนะครับว่าการออกแบบของเมืองพัทยาเนี่ยก็พยายามจะออกแบบให้ทางนาเกลือเนี่ยเป็นโอทาวนาเกลือให้ได้ เพราะว่าเราจะ ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ทางนาเกลือเนี่ยจะไม่ค่อยมี สถานบันเทิงต่างๆนะครับ ที่อย่างที่เราเห็นตามพัทยานะครับการออกแบบในแต่ละครั้งเนี่ยเราก็ใส่ใจนะครับใส่ใจในการอนุรักษ์พื้นที่นะครับ อย่างที่แรกนะครับที่ทางสวนสุขภาพเนี่ยเราก็ได้เห็นแล้วว่ามีทั้ง เรือนะครับเรือประมงพื้นบ้านที่ เป็นของเก่าแก่ของชาวนาเกลือเราก็นำมาออกแบบนะครับ วันนี้การออกแบบเนี่ยแล้วก็ผลงานทางผู้รับจ้าง ตามที่ทางผู้ควบคุมงานได้เข้มงวด แล้วก็ลงมาตรวจสอบตลอดเวลาเนี่ยผลงานก็ออกมาดีนะครับ ถึงแม้ว่าบางครั้งเนี่ยอุปสรรคต่างๆเนี่ยก็ มีผลกระทบกับการใช้ชีวิตประจำวันของพี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณนี้บ้างนะครับ ช่วงที่ก่อสร้างเนี่ยก็จะไม่สามารถมาใช้สถานที่อย่างนี้ได้ แต่หลังจากนี้แล้วนะครับหลังจากนี้แล้วหลังจากที่เรามอบงานแล้วเนี่ยเราก็จะเปิดใช้งานได้เลยนะครับ
ท่านรองคะการเปิดให้บริการเนี่ยจะมีกำหนดเวลาเปิดปิดไหมคะหรือว่าเปิดโอเพ่นไปเลยอะค่ะ
โดยปกติแล้วนะครับแล้วก็สถานที่สวนทุกสวนของเมืองพัทยาเนี่ยเราก็มีสถานที่แล้วก็มีเวลาปิดเปิดไม่เท่ากันนะครับ อย่างพื้นที่นาเกลือเนี่ยถ้า4 ทุ่มก็จะไม่ค่อยมีคนแล้ว ก็จะเริ่มปิดตั้งแต่4 ทุ่มแล้วก็เวลาเปิดก็คงประมาณตี 5นะครับ ที่จะเปิดให้ใช้บริการแล้วก็นักท่องเที่ยวหรือว่า คนที่อยู่ถ้าตี 5เนี่ยคนที่อยู่นาเกลือเนี่ยก็จะมาใช้ออกกำลังกายกันที่สวนนี้อยู่ประจำนะครับ ก็ต้องใช้เวลานั้นนะครับว่า ให้ปิดเวลาประมาณ4 ทุ่มนะครับ แล้วก็เปิด ช่วงประมาณตี 5นะครับ
มีเจ้าหน้าที่ลงมาดูแลในพื้นที่นี้ไหมคะถ้าหากเราเปิดแล้วอาจจะมีคนเร่ร่อนหรือคนจรจัดเอามาใช้เป็นที่หลับนอนอะไรเงี้ยค่ะ
ครับในแต่ละสวนนะครับในแต่ละสวนเนี่ยเรามีเจ้าที่ที่คอยดูแลเรื่องความปลอดภัย แล้วก็ ดูแลเรื่องความสะอาดต่างๆอยู่แล้วนะครับ ก็แต่ละส่วน แต่ตอนนี้อยู่ในช่วงที่เรากำลังก่อสร้าง คนที่ดูแลเนี่ยก็ไม่ได้จ้างมานะครับ หลังจากที่เราได้รับมอบงานแล้วอาทิตย์นี้นะครับ คิดว่าประมาณสักก่อนสิ้นเดือนเนี่ยเราก็จะเปิดใช้นะครับ จะได้ให้รีบให้ทางประชาชนที่เขาต้องการใช้พื้นที่นะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ใช้ประมาณสัก6 เดือนแล้วนะครับ ตั้งแต่ปีใหม่มาเนี่ยเขาก็ไม่ได้เข้ามาใช้เลยครับ
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆ อีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.